ในในออเดอร์ของทีมงานยุโรปนะคะ แล้วก็ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ทีมงานของออสเตรียด้วยนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านนะคะได้สั่งออเดอร์มานะคะ แต่คุณหมอยังไม่ทันได้ไลฟ์ไว้นะคะ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์ไว้นะคะสำหรับลูกค้าสำหรับทีมงานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ใครอยู่ต่างประเทศก็ อยู่ประเทศอะไรก็ตามนะก็สามารถทักทายได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นออเดอร์ของทีมงานนะคะ คุณหมอก็มาไลฟ์ไว้ให้วันนี้นะคะ ใครจะเจอ ตัวหลักๆเลยนะคะ วันนี้เรามาเร็วแล้วก็จะไปเร็วนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาฟังย้อนหลังค่อยฟังย้อนหลังเอานะคะ วันนี้คุณหมอมจะไปเลยนะคะ จะไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ วันนี้นะคะตัวหลักๆนะคะ ที่คุณหมอมได้ส่งไปที่ประเทศ ตอนนี้มีของออสเตรียด้วยนะคะ ของคุณเกตนะคะ แล้วก็ประเทศอังกฤษอของมาดามสานะคะ แล้วก็ของคุณจอยนะคะ ของคุณจอยนะคะ แล้วก็นะคะของอน้องวิภาประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็ ของคุณแม่แป๊ดนะคะ อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ คือตอนนี้เป็นออเดอร์ของทุกท่านเลยนะคะ ที่ เมื่อกี้นะคะได้สั่งออกมานะคะ คุณหมอมก็เลยมาไลฟ์สดไว้ให้สำหรับทุกท่านเลย แล้วประเทศที่ต้องการเกี่ยวกับหลังคลอดนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือมีพร้อมนะคะที่ประเทศ ออสเตรียก็มีนะคะออสเตรียนะคะของคุณเกตนะคะ แล้วก็ ฟินแลนด์นะคะของแม่แป๊ดนะคะ แล้วก็ ประเทศอังกฤษมาดามสาคุณนายวันคุณจอยนะคะ และเยอรมันก็จะมีของน้องวิภาน้องกัลยานะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักทายได้นะคะ วันนี้จะขอมาแป๊บๆนะคะ ทำไมฟาร์มาล่าเฮิร์บถึงขายดีนะคะ เพราะว่าฟาร์มาล่าเฮิร์บทุกคนที่เคยทานทานอยู่จะรู้ว่าฟาร์มาล่าเฮิร์บเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวที่เป็นชนิดร้อนนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ทานผลิตภัณฑ์ตระกูล X หรือว่าตระกูลของ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ ทู แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ไม่เห็นผลหรือว่าอาจจะเห็นผลช้านะคะ ก็มาทานฟาร์มาล่าเฮิร์บนะคะคือว่าผู้หญิงหลังคลอดนะคะ และผู้หญิงที่คลอดลูกนะคะ ออกจากโรงพยาบาลสามารถทานได้ทันทีนะคะ ทานได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องอ่ารอนานนะคะ ยิ่งเราทานได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีมากเท่านั้นนะคะ เพราะเขาจะช่วยขับน้ำคาวปลานะคะ น้ำคาวปลาที่อยู่ในร่างกายของเราที่เราคลอดลูกนะคะเราขับออกไม่หมดปุ๊บมันจะกลับมาทำร้ายเราตอนที่ร่างกายของเราไม่แข็งแรงนะคะ ตอนที่ร่างกายของเราไม่แข็งแรงจะมีผลกับร่างกายของเราอย่างรุนแรงเหมือนกันนะคะ น้ำคาวปลาไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ ถ้าตราบใดที่อ่อนแอลงปุ๊บเขาเล่นงานเราทันทีเลยนะคะ ใครที่กินตระกูล X เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ ทู อ่า เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือ เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือ X ตองหนึ่ง อะไรก็ตามทานแล้วนะคะ ไม่เห็นผลหรือว่าเห็นผลช้านะคะ คุณสามารถทานเป็นฟาร์มาล่าเฮิร์บได้เลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ คุณหมอมส่งออกเยอะมากเลยนะ เและตอนนี้นะคะต่างประเทศอย่างที่ประเทศเยอรมัน แล้วก็หลาย ๆ ประเทศที่หนาวมาก ๆ เลยนะคะ ให้ทานฟาร์มูล่าเฮิร์บมันจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นขึ้นนะคะมดลูกเราจะร้อนนะคะ ถ้ามดลูกเราเย็นแปลว่าผู้หญิงไม่แข็งแรงนะคะ ให้ทานไว้เลยนะคะ ถึงเราอาจจะไม่ได้คลอดลูกตอนนี้ หรือว่าเพิ่งคลอดลูกมาไม่จำเป็นค่ะ เราจะคลอดลูกมากี่ปีแล้วเราก็สามารถทานได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องคลอดปุ๊บทานปั๊บนะคะ ไม่จำเป็นเลย ทานได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีสมุนไพรเยอะมากๆเลยนะคะ และทำให้ผู้หญิงที่ทานแล้วอ่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ และทำให้มีกำลัง ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ แล้วช่วยทำให้ความกระชับกลับมานะคะ หน้าท้องอ่าต้นแขนต้นขาที่มันผลินะคะ ตัวฟาร์มาล่าเฮิร์บนี่ช่วยท่านได้นะคะ ถ้าคุณทานต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยเลยนะ อย่างน้อยนะคะหนึ่ง หนึ่งถึงหกขวด <laughs> อย่างน้อยหกขวดเนี่ย แน่นอนเลยค่ะ คุณถ่ายรูปเก่าไว้เลย รูป สรีระของคุณจะเปลี่ยนก็คือกระชับขึ้น น้ำหนักอาจจะไม่ได้ลดแต่ firm ขึ้นแน่นอนนะคะ รูปหน้าต้นแขนต้นขา เอวเอวคุณกระชับขึ้นแน่นอนค่ะ ตัวฟาร์มาล่าเฮิร์บนี้นะคะ ราคาเขาก็สม สมกับสรรพคุณ <laughs> ราคาเขาสมกับสรรพคุณ เพราะสรรพคุณเขาแรง ราคาเขาก็ถามว่าแรงไหมไม่แรงหรอกค่ะกับสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็จะมี เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็ของน้องวิพานนะคะ ที่อยู่ประเทศเยอรมันนะคะ นี่ก็สั่งมาอ่ะรอบนี้อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่ารอบเก่าเพิ่งส่งไปนะคะ ใครที่นะคะที่อยู่ประเทศเยอรมันต้องการชนิดน้ำและชนิดแคปซูลนะคะ ก็สามารถทักทายน้องวิภาไปได้เลย เพราะน้องมีทั้งน้ำและแคปซูลนะคะ มีผลิตภัณฑ์ อ่ะ X ทั้งหมดเลยทั้งฟาร์มาล่าเฮิร์บทั้งกล่องแดงมีหมดเลยนะคะ สามารถทักทายไปได้เลยประเทศเยอรมันนะคะสำหรับใครๆที่ ไม่อยากส่งเยอรมันนะคะก็ทักทายไปเลย เพราะว่าบางทีช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องโควิดนะคะ ก็จะการขนส่งอาจจะล่าช้าก็ซื้อทางโน้นทานได้เลยนะคะ แล้วก็กล่องแดงนะคะ ตัวเนี้ย กล่องแดงนะคะ จะมีทุกล็อตจะมีทุกล็อตไม่มีล็อตไหนไม่มีกล่องแดง เพราะสรรพคุณเขาออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์ได้ลึกและชัดเจนนะคะ ชัดเจนไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรนะคะ ก็ทานได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องป่วยแล้วค่อยทาน ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเพลียนะคะ กินอาหารเสริมมากมายหลายชนิดแล้ว ไม่สามารถทำให้คุณมีกำลังวังชามาได้นะคะ ให้คุณลองทานกล่องแดงกับขมิ้นชันนะคะ กล่องแดงกับขมิ้นชันช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่าขมิ้นชันเขาล้างล้างพิษ ในร่างกายของเราทุกส่วนเลยนะคะ ระบบเลือดลม ระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็พวกที่เราทานอาหารเข้าไปว่าอาหารอะไรที่เราทานเข้าไปอ่ะนะคะ มันจะมีสารปนเปื้อนนะคะ แล้วก็สารเร่งสารกระตุ้นนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ มีอาการเหนื่อย บางคนทานอาหารเสริมแพงๆแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ไม่ฟื้นนะคะ ลองลองมาทานดูไม่ต้องเชื่อนะคะ คุณลองทานดูนะคะ คุณลองทานอ่กล่องแดงนะ คุณจะได้ร่างกายใหม่ขึ้นมาเลย คือพลังงานคนคนเรานะคะ เวลาเราอ่ะจะ หมดลมหายใจหรือว่าหมดชีพเกิดจากพลังงานไม่มีรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียเนี่ยคือแปลว่าอะไรแปลว่าร่างกายของคุณไม่มีพลังงานพอเราไม่มีพลังงานแล้วเราทำงานอะไรไม่ได้เลยเดินก็เหนื่อยทำอะไรก็เหนื่อยแปลว่าคนที่เหนื่อยง่ายๆเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าคนที่หมดพลังงานละนะคะถ้าคนหมดพลังงานก็คือคนไม่มีแรงแม้กระทั่งหายใจ ขยับนิดก็เหนื่อยนะคะเดินสองก้าวก็เหนื่อยลองมาทานดูคนเป็นเยอะมากนะคะ ความจริงคนเป็นเยอะมากแต่ หลายๆคนก็เลือกทานหลายๆแบรนด์หลายๆวิตามินซีหรืออะไรก็แล้วแต่โปรตีนอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทานไปแล้วมันยังไม่ฟื้นนะคะคุณลองเสียสละนะคะเงินเล็กๆน้อยๆของคุณมาทานดูนะคะเพื่อที่คุณจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะและตอนนี้โควิดกลับมาอีกเขาจะทำให้คุณนะคะไม่มีโอกาสไปเป็นโรคบางอย่างนะคะที่มัน อาจจะยังไม่มียารักษาด้วยนะคะเขาจะช่วยคุณได้นะคะถ้าร่างกายคุณแข็งแรงแล้วโรคอะไรเข้ามาก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ตราบใดที่ร่างกายแข็งแรงโรคอะไรก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้เพราะโรคทุกโรคนะคะทุกคนมีโอกาสเป็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามยอดฮิตหรือโรคอะไรก็ตามที่มีอยู่ทุกคนมีโอกาสเป็นแต่ว่าถ้าเราไม่เป็นเมื่อไหร่ก็คือร่างกายเราแข็งแรงนะคะจะไม่เป็นนะคะแล้วก็นะคะตัวกาแฟกาแฟนี่ก็คือไม่ต้องพูดขายดีมากกาแฟทุกล็อตต้องมีกาแฟกาแฟสูตรหนึ่งสูตรสองแต่ส่วนมากตอนนี้จะเป็นกาแฟสูตรสองนะคะเพราะสูตรสองเขาผสมขมิ้นชันบางทีกินอ่าสูตรหนึ่งแล้วมันรู้สึกอ่ะเข้มเกินไปก็จะมาทานเป็น ตัวสูตรสองนะคะเพราะว่าเขาผสมขมิ้นชันมันจะกลมกล่อมนะคะรสชาติดีกลมกล่อมนะคะใครที่อ่ะเคยทานกาแฟยี่ห้ออะไรแล้วก็ตามนะคะแต่รู้สึกว่าหลายๆคนจะรู้ว่ากาแฟทานแล้วบางทีจะรู้สึกว่าอ่ะแก่ทำให้เรารู้สึกเหมือนจะแก่ง่ายนะคะแต่กาแฟหมอเส็งจะมีสมุนไพรถึงสิบสองชนิดนะคะคุณจะได้ทานสมุนไพรในกาแฟถึงสิบสองชนิดนะคะโดยที่คุณอาจจะยังไม่กล้าที่จะลงทุนซื้อผลิตภัณฑ์หมอเส็งแต่คุณทานกาแฟแปลว่าคุณก็ได้ทานผลิตภัณฑ์หมอเส็งไปแล้วนะคะถือว่าคุณคุ้มแล้วนะคะคุณทานแค่กาแฟคุณก็มีกำลังแล้วนะคะขนาดกาแฟกินแล้วมีกำลังถ้ากินเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มบำรุงคุณจะมีกำลังขนาดไหนนะคะลองทานดูนะคะผลิตภัณฑ์หมอเส็งทุกตัวช่วยคุณได้นะคะแล้วก็มีสบู่สบู่ขมิ้นชันนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวผื่นนะคะหรือแพ้ง่ายนะคะคุณสามารถใช้สบู่ขมิ้นชันของคุณหมอเส็งได้เลยนะคะ นี่ค่ะสบู่ขมิ้นชัน สบู่ขมิ้นชันนะคะหนึ่งกล่องนะคะจะมีสิบก้อนนะคะใครที่อ่าอ่ายังไม่เคยลองใช้สบู่ขมิ้นชันของคุณหมอเส็งคุณสามารถใช้ได้นะคะคนที่เป็นสิวนะคะคุณสามารถใช้สบู่ขมิ้นชันใช้ได้เลยและและเป็นผื่นคันนะคะรู้สึกแห้งและตอนนี้นะคะก็สู่ หน้าหนาวเนาะผิวมันจะแห้งนะคะคุณลองใช้สบู่ขมิ้นชันนะผิวคุณจะไม่แห้งนะคะหนึ่งกล่องนะคะจะมีสิบ หนึ่งกล่องใหญ่จะมีสิบก้อนนะคะแต่ถ้าคุณซื้อเป็นกล่องมันก็จะถูกลงนะคะแต่ถ้าคุณซื้อเป็นก้อนมันก็จะแพงขึ้นนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะคะตัวนี้สบู่ขมิ้นชันอันนี้ของคุณจอยนะคะนี่ออเดอร์ของคุณจอยนะคะและกาแฟก็เป็นของคุณจอยเนาะนะคะแล้วก็นะคะ มีสบู่ภูเขาด้วยนะคะสบู่ภูเขาจะเน้นในเรื่องของฝ้ากระนะคะจุดด่างดำนะคะใครที่แพ้ในเรื่องของสบู่หลายๆตัวคุณลองมามาใช้สบู่ภูเขาดูนะคะคุณจะรู้สึกว่า ฝ้ากระของคุณเริ่มจางลงนะคะไม่ได้หายนะมันจะค่อยๆจางลงนะคะและคุณใช้คู่กับ X ตองสองนะคะ X ตองสองแล้วก็ใช้คู่กับ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งคนที่มีฝ้ากระนะวันนี้ X ตองสองคุณหมอไม่ได้หยิบมานะคะ X ตองสองให้ใช้คู่กันจะดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระนะคะใช้คู่กันคุณจะได้หมดเลยคุณจะไม่ได้แค่ ครีม ครีมได้แค่ใบหน้านะคะแต่ว่าในกลุ่มนี้คุณจะได้ทั้งหมดระบบเลือดลมฝ้ากระส่วนมากเกิดจากฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะคือส่วนมากที่คุณหมอทำธุรกิจหมอเสียงมาเนาะเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาแบ่งปันนะคะ คนที่มีฝ้ากระหรือว่าผิวแห้งนะคะคุณหมอเจอที่สี่สิบขึ้นไป สี่สิบปีขึ้นไปทำไมถึงเจอที่สี่สิบปีนะคะเพราะว่าคนที่เข้าเข้าสู่สี่สิบปีนี่เรียกว่าก้าวเข้าสู่วัยทองคนที่ก้าวเข้าสู่วัยทองจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำลงจะทำให้ผู้หญิงมีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะคะและมีปัญหาเรื่องเจ็บข้อเจ็บเข่าด้วยนะคะทั้งหมดประจำเดือนนะคะอาการข้อเข่าของคุณจะมีปัญหามากกว่าเดิมและที่สำคัญอารมณ์ของคุณจะหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะถ้าใครมีอารมณ์ที่เริ่มหงุดหงิดแล้วนะคะคุณลองไปทานตระกูล X หรือว่าฟาร์มาลาเฮิร์บคุณจัดหนักๆเลยค่ะอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวของคุณจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าในตระกูลว่านเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้อารมณ์ของเราไม่หงุดหงิดไม่ฉุนเฉียวคือเรียกว่าอารมณ์ดีขึ้นนะคะสังเกตได้แค่นั้นเองผู้หญิงที่เริ่มหงุดหงิดลองทานดูช่วยคุณได้ คนช่วยคุณได้เยอะมากนะคะอันนี้ไม่ต้องเชื่อแต่ถ้าจับได้รู้สึกหงุดหงิดแล้วลองมาทานว่าน ทานให้ถึงอารมณ์มันจะดีขึ้นเพราะว่าอารมณ์มันก็อยู่ที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนาะมันต่ำลงมันก็ทำให้ผู้หญิงมีอาการเหล่านี้นะคะบางทีทุกวันนี้นะคะไม่ต้องรอให้ถึงสี่สิบนะคะสามสิบห้าเป็นแล้วนะคะบางคนที่เคส อายุน้อยที่สุดคือประมาณยี่สิบเก้า สามสิบนี่ก็เป็นแล้วนะคะเขาก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเป็นเร็วนะคะจากด้วยอาหารการกินตัวกระตุ้นอาหารการเร่งอาอาหารทำให้ผู้หญิงน่ะเสื่อมเร็วทำผู้หญิงโตเร็วโตเร็วปุ๊บก็เสื่อมเร็วเช่นกันนะคะฮอร์โมนมันก็มีปัญหาพอมีปัญหาปุ๊บผู้หญิงเรียกว่าเสียสมดุลเลย นะคะทุกวันนี้วัยทองมาเร็วกว่า เรียกว่ากว่าเวลาอันควร <laughs> วัยทองมาเร็วกว่าเวลาอันควรนะคะคุณคุณอย่ารอให้ถึงตอนนั้นนะคะไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอ่าวัยทองนะมันจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะเพราะอารมณ์เรามันขึ้นขึ้นลงลงมันสวิงอะค่ะแต่ผลิตภัณฑ์หมอเส็งช่วยคุณได้ตั้งแต่ตระกูล X นะคะแต่ถ้าคุณไหนที่เป็นเยอะๆนะให้คุณต้องกินคู่กับบำรุงด้วยนะ ต้องกินคู่กับบำรุงด้วยเกิดจากธาตุของเรามันเริ่มเสื่อมเริ่มเปลี่ยนแล้วให้กินบำรุงด้วยนะคะบำรุงก็จะเป็นกล่องแดงหรือว่ากล่องเหลืองหรือว่าโมนาลิสองสามสี่ก็ได้นะคะให้คุณทานควบคู่กันไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ โอเคเนาะสวัสดีค่ะคุณนายวันสวัสดีค่ะมาดามสาสวัสดีค่ะพี่แอนสวัสดีนะคะ นะคะคุณหมอขอดูนิดหนึ่งนะคะว่าจะมาแป๊บเดียวไง นะคะเริ่มที่กาแฟใช่ค่ะที่ประเทศอังกฤษนะคะเขาตีตลาดที่กาแฟนะคะตีตลาดที่กาแฟพอลูกค้าทานกาแฟแล้วนะคะติดใจนะคะก็ต่อยอดด้วยผลิตภัณฑ์หมอเส็งนะคะตอนนี้ก็ตีตลาดเพิ่มเติมก็คือน้ำเต้าหู้นะคะเพราะว่าทานง่ายเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะ ตอนนี้ตีตลาดน้ำเต้าหู้นะคะเพราะตอนนี้น้ำเต้าหู้ตอนนี้ไปเยอะมากเลยเนี่ยของคุณนายวันก็ไปแล้วน้องกัลยาเยอรมันก็ไปแล้วนะคะเยอะมากนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวทักทายนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะจบแล้วนะคะมาแป๊บเดียวนะคะวันนี้ไม่มานานนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านที่ฟังตอนนี้นะคะและย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้คุณหม่อมก็มาแบ่งปันเพียงเท่านี้เนาะมาแป๊บๆไม่ต้องมาเยอะมาบ่อยแล้วจากเวียงจันทร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผมก็มาจากเวียงจันทร์นะยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่ฟังตอนนี้และย้อนหลังด้วยนะคะถ้าตราบใดเรารู้สึกว่าร่างกายของเราไม่แข็งแรงรู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะให้มาเช็คสภาพร่างกายของเรานะคะแล้วเราก็เลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่เหมาะกับอาการของเราตอนนี้เราควรจะเติมตัวไหนนะคะให้คุณเลือกทานเถอะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะแล้วนะคะถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะเรานะคะคือเราให้อาหารกับร่างกายของเราแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องให้อาหารกับจิตของเราด้วยนะคะก็คือถ้าเรารู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกเครียดกังวลวิตกนะคะให้คุณลองอยู่กับตัวเองนะคะนั่งสมาธิบ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อทำให้เราเริ่มมีมีสมาธิมีสติและปัญญาจะมานะคะขอทุกท่านโชคดีในทุกๆวันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ